อ่า สวัสดีค่ะ โอ้ เก่งนี่ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุด ฝนตกค่ะ หาอะไรทำกัน ทำอะไรกันไม่ได้ นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านกัน Why you can do why
Yes.
เออ you can do Why get out Why
ว่าสูงมาก
get out
เนี่ยแค่ยืนสี่ขาสูงขนาดนี้
Come here Why come here Good ว้าว เดี๋ยวนี้เก่งแล้วนี่ โอ้โหยเก่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนแล้วนะเนี่ย
ทำไมมันไม่ลง
โอ้ยเหลืออันเดียวไม่เป็นไรเก่งขึ้นแล้ว
แล้วเนี่ยขาอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ย
ฮะ
มันอยู่ตรงกลางทำไมไม่ลง
อ๋อ มันมีอะไรกั้นอยู่ข้างหลังใช่ปะมันก็เลยไม่ล้มหรอก
ของข้างหลังลง
เฮ้ยเก่งอ่ะ ฝึกไปเรื่อยๆก็เก่งเองลูก มือหนูอาจจะได้แบบว่า เออ แข็งแกร่ง มันจะให้กำลังแขนขา ข้อมือ ออกกำลังกายทีละนิดทีละนิด แล้วทำให้หนูมีสมาธิด้วย โอ้ฝนจะหยุดไหมเนี่ย วันนี้ต้องไปเอาเสื้อผ้าที่
รีสอร์ท
รีสอร์ทด้วย One two three No good <laughs>
เย้ ทำไมเป็ด เป็ดน้ำขึ้นปะ
น้ำมันเต็มสระอยู่แล้ว
ไม้ขาออก
ไว้ get out
ว้าย
วันนี้วันพักผ่อน
ว้ามันจมูกมันโดก ว่าทำอะไร
วันพักผ่อนครับ <laughs> บอกว่าอย่าลังคอมนั่งตัวตรงเลย <laughs> เล่นอะไรครับ
ไม่รู้
เหงาไหมเนี่ยถามจริง
ไม่
ชอบอยู่อย่างนี้ไหม
ไม่
อ้าว แล้วชอบอยู่ยังไง
ไม่
ชอบไปเล่นกับเพื่อนไหม
ไม่
อ้าว อยากมีเพื่อนมาเล่นไหมลูก
ไม่
อ้าว แล้วเล่นคนเดียวนี่สนุกไหมเนี่ย
ไม่
<laughs> ไม่ทุกอย่าง พอว่าทำไมถึงคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องเขาบอก เพราะว่าไม่ no ไม่ no yes สามสองคำนี่แหละมั้ง ใช่ไหม ใช่เปล่า
ไม่
<laughs> ไม่ no yes <laughs> โอ้ my god มีลูกชายคนเดียวก็นั่งเล่นอยู่คนเดียว เออเขาเรียกต่ออะไรเนี่ย ต่อรถไฟบอก
ไม่รู้
เล่นโบว์ลิ่งเสร็จแล้วนะ อันนั้นเขาเรียกโบว์ลิ่งไหม ที่โยนเมื่อกี้ แม่ว่าคริสซื้อไอ้ที่ที่ต่อรถไฟให้ไม่ใช่เหรอ อยู่ไหนอะตอนตอนที่หนูเล่นกับ เออตะกันไอ้นับไอ้นิกอะอ๋อ เออ มันมีของเล่นเยอะตัว แล้วแล้วที่ระบายสีด้วยลูก painting อะ paint
คืออะไร
color paint ที่ระบายสีรูปภาพระบายสี สมุดระบายสี ที่ซื้อให้เยอะแยะเลย ของเล่นเยอะแยะ
มีด้วยนะ
โอ้ยฝนตกทำอะไรกันดี นั่งเล่นอยู่บ้านสวน เดี๋ยวสายๆเข้าไปเอาเสื้อผ้าที่รีสอร์ทเนาะ
ค่ะ
ให้ฝนมันหยุดก่อน สักนิดนึง โอเคค่ะ บ้านสวนธรรมชาติ วันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับน้องภู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มันอ่านว่าอะไรนะ
ไม่
Hi
เรื่องอะไรต่อ
Hi
ที่
Hi Kid Key Hi Kid
เป็นตัวย่อ
Hi Kid Oh good. Wow. Hi Kid. K E I K E I T H. Only K H. Hi Kid. <laughs> เออ Hi Kid. Oh good. Look good. Wow. Good now. อืม Hello สิ What now? Hi Kid. K H.